สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ออสอีกแล้วนะครับ กับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ ด็อกเตอร์ออสกรุ๊ป วันนี้มาแนะนำกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตาด็อกเตอร์ออสคอฟฟี่นะฮะ เป็นกาแฟที่ใช้สารหวานจากหญ้าหวานแทนน้ำตาลนะครับ ซึ่งสตีวิโอไซด์ที่อยู่ในหญ้าหวานนอกจากจะให้ความหวานแต่ไม่ให้พลังงานแล้วก็ยังมีสรรพคุณทางเภสัชวิทยาเยอะแยะเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการต้านแบคทีเรียนะครับ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆ มีสารสกัดสำคัญที่อยู่ในนี้ครับ เถาวัลย์เปรียงนะฮะ สารสกัดจากเถาวัลย์เปรียงทุกคนชื่นชอบในหลายๆกาแฟตัวนี้อยู่ในกาแฟของด็อกเตอร์ออสนะครับ เถาวัลย์เปรียงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย การปวดกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวแก้กระษัยเหน็บชาช่วยขับปัสสาวะแก้บิดแก้หวัดพิชิตโรคข้อเสื่อมและช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกาย กาแฟที่ใช้มาจากประเทศบราซิลนะครับ เป็นกาแฟ อาราบิก้าคัดสรรเมล็ด กาแฟสายพันธุ์ดีนำเข้าจากบราซิล แล้วก็ด้วยเอกลักษณ์ของกาแฟจากบราซิลเนี่ยจะมีกลิ่นที่หอมมาก รสชาติกลมกล่อมลองดูครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ